เอาธรรมะเข้าขย่มใช่ไหมท่าน โยมพูดไม่ได้นะแบบนี้ พูดกับพระ แบบนี้ไม่ได้ เอาทางธรรมะเข้าขย่มซะแล้วท่านเจ้าขา พูดยังไงให้หม่อมฉันพูดยังไงเจ้าคะ สวัสดีเจ้าค่ะ วันนี้ท่านมาโปรดรายการของหม่อมฉัน ใช้ศัพท์ไม่ถูกเลยไปไม่เป็นเลยค่ะท่าน ท่านอยากจะฉันสิงคโปร์สลิงบ้างไหมคะ แล้วช่องสิงคโปร์อะค่ะ อย่างที่หม่อมฉันเข้าใจผิดนะ รับประทานกาแฟไปก่อนนะคะ คาเฟ่ โยม บวชมายี่สิบวัน อย่างนี้ก็ต้องร้องเพลงนี้สิคะ โยมมาค้างกับพระสักคืนนะโยม แซวเล่นนะคะ แม้นไม่สมดังใจนึกปองพี่คอยประคองตั้งแต่จะปองแนบนาง ยี่สิบวันยังตัดกิเลสไม่ได้หรอกค่ะยังนึกถึง ถ้าจะยี่สิบพรรษานะค่อยค่อยว่ากันนะคะ หวังเคียงคองแต่เพียงน้องนวล รักชื่นชวนบ่หวนบ่วง ความรักคงไม่จืดที่จางรักแล้วไม่รักน้องนางนั้นเป็นคู่ใจ รักแต่น้องนั้นแน่แท้ ไม่ได้แปลไปจากใจ สุดจะพรักหักหรือไทยขอฝากดวงใจมอบไว้เพียงนางเดียว ใจ รักแต่น้องเป่าปองพี่ลม ขอชิดชมด้วยใจนั้นเหนียวรักแร้แน่เดียว รักเดียวไม่ขอห่างไกล โยม มาค้างกับพระสักคืนนะโยม ขอโทษนะคะท่าน หม่อมฉัน เป็นคนที่มีอารมณ์ขันเกิน เกินเกินประหลอดประหลอดแตก นานๆจะมีพระ มาโปรด โปรดสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเอาข้าวมาทุบปลาย่างไปถวายท่านตอนเที่ยงคืน จะดูซิว่าท่านจะฉันไหม <laughs> ตัดกิเลสได้จริงไหมคะ รักแต่น้องนั้นแน่แท้ มิได้แปรไปจากใจ สุดจะปรักหักหรือไทยขอฝากดวงใจมอบไว้เพียงนางเดียว ใจ รักแต่น้องประฟองพิรม ขอชื่นชมด้วยใจนั้นเหนียวรักเรือเนี่ยที่รักเดียวไม่ขอห่างไกล หยอกล้อกันสนุกสนุกนะคะ <laughs> ท่าน <coughs> นะโม มีที่มาครวญคิดถึงรักของเรา เหมือนเงาในวารี แต่น้องหวังชื่นที่เฝ้ารอวันที่สุขสันต์ เหมือนปองดอกฟ้า ฟ้าได้อย่างไรกัน สุดจะฝันไม่เห็นทาง เหตุใดจึงคิด ชีวิตยังมี ไม่ควรที่จะท้อใจ สุดทนแล้วยัง